จุฬาน้อย เมตร 50ครับเดี๋ยวละครับโค้งวาว เดี๋ยวติดผ้าร่ม น้อยๆนี่ก็ โอ้กลัวเสร็จแล้วกัน ใช้เรียนเฮ็ดแต่เบาใหญ่ครับเบาหน่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดปานใด มีแต่บัก2 เมตรขึ้น เฮ็ดเบาหน่อยนี่ ผมจะเล้า ช่วงแรกๆจะเล้า ปีกนี่แข็งจืดเลย นี่ อันนี้ก็ จะเล้าปีกแข็ง คักๆพยายามเห็นเล้าให้มันหน่อยกัน <laughs> บ่หน่อย ครับนี่ถือว่าน้อยสุดแล้วเนี่ยครับ ประสบการณ์ในการเฮ็ดเบาครับ เฮ็ดแต่เบาใหญ่หลายเบาน้อย เมตร 20ก็บ่ได้เฮ็ดเมตร 50นี่เมตรห้านี่วงนี้เมตร 50ครับจุฬาหน่อย ก็ติดผ้าครับ ติดผ้า คันเมื่อคืนย้อนปีกแข็งนะครับ เอาหน่อยผมก็ได้ พยายามปีเฮ็ดปีกน้อยๆอยู่น้อยๆอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ครับกับบ่แข็งปานใด อยู่กับอ่อนๆอยู่หรอกเอา ครับ ติดผ้าร่มอันนี้สีเหลืองครับ ทรงขอนแก่น ปีกสีเหลือง ตั้ง จุฬาน้อย อกเมตร 40ปีกเมตร 50ขากบ ขาเหี่ยวนะครับแต่ข้างนี้90เซนครับ ยาว90เซนแต่ละข้าง นี่ครับ ถ้าเมื่อคืนก็คืนย้อนปีกแข็งเลยครับผมเฮ็ดแต่เบาใหญ่